นี่เป็นม้วนที่เจ็ดต่อจากม้วนที่หก ลักษณะนั้นเล่า ก็ใช่อื่นใช่ไกล ได้แก่โรคาพยาธิเบียดเบียนซึ่งขันธ์ ได้แก่อาการที่ขันธ์ ลำบากเวทนาอยู่เนืองๆบ่มีรู้แล้วนั่นเอง จะเป็นสิ่งอื่นหามิได้ และวัตถุที่เป็นอนัตตานั้น ก็ไม่ใช่อื่นได้แก่ขันธ์ทั้งห้านั่นเอง เหตุมีพระพุทธฎีกาโปรดไว้ว่า ยัง ดุขังตังอนัตตา สิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้นแลเป็นอนัตตามิใช่ตน ก็เหตุไฉนเล่า ขันธ์นี้ จึงเป็นอนัตตาอธิบายว่าขันธ์ นี้ มิได้อยู่ในอำนาจแห่งตน ว่าไม่ได้ว่าไม่ฟัง ว่าไม่ให้แก่ก็ขืนแก่ ว่าไม่ให้ตายก็ขืนตาย บ่มิได้ประพฤติตามอำนาจเหตุนี้จึงเห็นแท้ว่า วัตถุที่เป็นอนัตตานั้นได้แก่ขันธ์ทั้งห้านั่นเอง และลักษณะ และอนัตตาลักษณะนั้นก็มิใช่อื่น ได้แก่อาการที่ขันธ์ทั้งห้า บ่มิได้ประพฤติตามอำนาจนั่นเองจะเป็นสิ่งอื่นหาบ่มิได้ โยคาพจรกุลบุตรจะกำหนดกฎหมาย ไตรพิษลักษณะได้โดย จิตอันแท้ โดยในสำแดงมาชนีก็อาศัยแก่มีอุจจพยาน อันปราศจากอุปกิเลสบังเกิดขึ้นในสันดาน เมื่อ กำหนดกฎหมายไตรพิษลักษณะได้ดังนี้แล้ว และเพียรพิจารณาเปรียบเทียบนามรูปทั้งปวงไปโดยไตรพิษลักษณะนั้นเนืองๆ อุจยัพพยานนั้นก็จะกล้าหาญโดยพิสดาร สังขารธรรมก็จะปรากฏแจ้งในญาณจักษุเป็นอันเร็วพลันในเมื่อปัญญากล้าหาญสังขารปรากฏเป็นเร็วพลันแล้ว วิปัสสนาญาณนั้นก็จะล่วงเสียซึ่งอุปาทะและทิฏฐิ บ่มิได้พิจารณาซึ่งขณะอันบังเกิดและขณะอันตั้งอยู่แห่งรูปธรรมนามธรรม จะเฉพาะพิจารณาแต่กิริยาที่สิ้นไปและชิบหายไปนั้นฝ่ายเดียว อันหนึ่งโสดวิปัสสนาญาณนั้นจะล่วงเสียซึ่งอุปาทินกะปวัตติ และสังขารนิมิตบ่ไม่ได้พิจารณาซึ่งกิริยาที่ประพฤติเป็นไปแห่งอุปาทินกะรูป บ่ไม่ได้พิจารณาสังขารนิมิตอันปรากฏในญาณจักษุ จะเฉพาะพิจารณาแต่กิริยาที่ดับที่ทำลายแห่งรูปธรรมนามธรรมนั่นเท่านั้น พิจารณาแต่รูปธรรมนามธรรมเท่านั้นเป็นอารมณ์สติแห่งพระโยคาพจรนั้นจะตั้งมั่นอยู่ในสำนักที่ พิจารณาที่สิ้นที่ชิบหายและที่ดับที่ทำลายแห่งรูปธรรมนามธรรมนั้น บ่ไม่ได้เคลิบเคลิ้ม เมื่อปัญญาที่เกิด เสียเฉพาะพิจารณาแต่ที่ดับดังนี้ปัญญานั้นก็ได้นามบัญญัติใหม่ชื่อว่าภังคานุปัสสนาญาณ ถึงมาดแม้นว่าพระโยคาพจรนั้นจะพิจารณาเห็นว่าสังขารบังเกิดดังนี้ดับดังนี้ ยังพิจารณาเห็นอยู่ทั้งเกิดทั้งดับก็ดี ถ้าเห็นเกิด กับดับนั้นปรากฏในที่อันเดียวกันแล้ว วิปัสสนานั้นก็ได้ชื่อว่าภังคานุปัสสนาญาณอธิบายดังนี้ อาศัยเหตุที่ มีพระพุทธฎีกาโปรดประทานไว้ว่า อันว่าภังคญาณรู้ ซึ่งอารมณ์แล้วและพิจารณาที่ดับที่ทำลายเนืองๆเห็นดับเห็นทำลายเนืองๆนั้นเห็นเป็นประการใด จึงวิสัชนาด้วยพระองค์เองว่า ภังคญาณที่พิจารณาที่ดับที่ทำลายเนืองๆเห็นดับเห็นทำลายเนืองๆนั้นคือเห็นขณะจิตที่ดับเนืองๆกันเป็นลำดับลำดับพิจารณาเห็นด้วยปัญญาจักษุว่าจิต ซึ่งบังเกิดเป็นปฐมนั่นถ้าเอา รูปเป็นอารมณ์บังเกิดขึ้นขณะหนึ่งแล้วและดับ จิตเป็นคำรบสอง จึงบังเกิดขึ้นจิตเป็นคำรบสามอาจิตเป็นคำรบสองนั่นก็เอารูปเป็นอารมณ์เหมือนกัน บังเกิดขึ้นขณะหนึ่งแล้วก็ดับไปอีกเล่า เมื่อจิตเป็นคำรบสองดับแล้วจิตเป็นคำรบสามจึงบังเกิดขึ้นเป็นลำดับ จิตเป็นคำรบสามก็เอา รูปเป็นอารมณ์ บังเกิดขึ้นขณะหนึ่งแล้วก็ดับไปเหมือนกันลำดับนั้นจิตเป็นคำรบสี่ห้าหกคำรบเจ็ดแปดเก้า คำรบสิบสิบเอ็ดสิบสองคำรบสิบสามสิบสี่สิบห้าคำรบสิบเจ็ด จึงบังเกิดเนื่องๆกันเอารูปเป็นอารมณ์เหมือนเหมือนกันตั้งอยู่ขณะหนึ่งหนึ่งแล้วก็ดับตามตามกันไป บัดเดียวดับบัดเดียวทำลาย นับหนึ่งดับเนื่องๆกันไปไม่เว้นไม่ว่างไม่ห่างไม่ไกลกันเลย น่าสังเวชเวทนาปัญญาบังเกิดกล้าพิจารณาเห็นจิตดับเนื่องๆกันชะนี้แลได้ชื่อว่าภังคญาณ ที่ดับที่ที่ดับทำลายเนืองๆเห็นดับเห็นทำลายเนืองๆตกว่าปัญญาบังเกิดพร้อมด้วยจิตที่บังเกิดก่อนก่อนนั้น พิจารณารูปารมณ์โดยขยะและวยะ พิจารณาเห็นรูปารมณ์นั้นโดยกิริยาอันสิ้นไปชิบหายไปเป็นปกติธรรมดา และปัญญาบังเกิดพร้อมด้วยจิตที่บังเกิดเบื้องหลังๆนั้น พิจารณารูปารมณ์โดยขยะและวยะแล้วพิจารณาซึ่งกิริยาอันดับทำลายแห่งจิตก่อนนั้นด้วยเล่า พิจารณาเป็นสองอารมณ์ด้วยกัน มีพระพุทธฎีกาตรัสวิสัชนาชนีแล้วลำดับนั้นจึงตรัสเป็น ปุจฉาอีกเล่าว่า ทางขยานซึ่งพิจารณาที่ดับที่ทำลายเนืองๆเห็นดับเห็นทำลายเนืองๆนั่นเห็นด้วยอาการเป็นดังเลย ตัดปุจฉาชนีแล้วจึงตัดวิสัชนาว่า <coughs> ทางขยานนั่นพิจารณาเห็นดับเห็นทำลาย โดยอาการเป็นอันมากมีต้นว่า เห็นโดยอนิจจัง คือเห็นว่าไม่เที่ยงนั้นโดยฝ่ายเดียวจะได้เห็นว่าเที่ยงหาไม่ได้ในหนึ่งเห็นดับเห็นทำลายนั้น เห็นโดยอาการอันประกอบด้วยทุกข์จะได้เห็นว่าเป็นสุขหาไม่ได้ ในหนึ่งเห็นดับเห็นทำลายนั้นโดยอาการใช่ตนใช่ของตน ใช่ของแห่งตนจะได้ เห็นโดยอาการเป็นของตนนั่นหาไม่ได้ เมื่อเห็นดับเห็นทำลายโดยอาการที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาด้วยประการชนี้แล้ว จิตสันดานแห่งโยคาพจรนั่นก็จะเหนื่อยหน่ายจากรูปธรรมนามธรรม จะได้มีความชื่นชมยินดีด้วยรูปธรรมนามธรรมนั่นหาบ่มิได้สันดานนั่นปราศจากความกำหนัดบ่มิได้กำหนัดด้วยอำนาจราคะดำริศนา บ่มิได้รักใคร่ในรูปธรรมนามธรรมระงับดับเสียซึ่งตัณหาบ่มิได้ ให้ช่องแก่ตัณหาบ่มิให้ตัณหานั่นก่อทุกข์ก่อภัยสืบต่อไปได้ สละละเสียซึ่งกิเลสธรรมทั้งปวงเป็นตทังคประหารจิตนั้นน้อมไปสู่พระนิพพานเอาพระนิพพานเป็นเบื้องหน้าบ่มิได้ปรารถนาที่จะเวียนตายเวียนเกิดอีก ตกว่าการเมื่อ พิจารณา เห็นโดยอนิจจังนั้น สละละเสียได้ซึ่งนิจจสัจจา สัญญาที่สำคัญว่าเที่ยงแท้นั้น สละละเสียได้เป็นตทังคประหารในการเมื่อเห็นดับเห็นทำลาย โดยอาการเป็นอนิจจังนั้น ละสุขสัญญาคือสำคัญว่าประกอบด้วยสุขนั้นสละละเสียได้เป็นตทังคประหารในการเมื่อเห็นดับเห็นทำลายโดยอาการแห่งทุกข์นั้น และอนัตตสัญญาคือสำคัญว่าเป็นตนว่าเป็นของแห่งตนนั้น สละละเสียได้เป็นตทังคประหารในการเมื่อเห็นดับเห็นทำลายโดยอาการแห่งอนัตตา และความยินดีปรีดาในรูปธรรมนั้น โยคาพจรสละละเสียได้เป็นตทังคประหารในการเมื่อเห็นดับเห็นทำลายแล้วแลเหนื่อยหน่ายเกลียดชังซึ่งรูปธรรม และราคะ ดำริศนาที่กระทำให้เกิดความกำหนัดรักใคร่นั้น ละเสียได้เป็นตทังคประหารในการเมื่อเห็นดับเห็นทำลายแล้วและบังเกิดความเหนื่อยหน่ายแล้วและปราศจากความยินดีปรีดา และตัณหาซึ่งเป็นเจ้าหมู่นายกรมใหญ่ให้บังเกิดทุกข์บังเกิดภัยให้บังเกิดอุปัทวะอันตรายต่างๆนั้น สละละเสียได้เป็นตทังคประหารในการเมื่อเห็นดับเห็นทำลายแล้วและบังเกิดความเหนื่อยหน่ายปราศจากความยินดีปรีดาในรูปธรรมแล้วและส่งจิตไปสู่พระนิพพานยินดีในพระนิพพาน และกิเลสธรรมทั้งปวงอันกระทำให้ขุ่นข้องหมองมัวเสียสติสัมปชัญญะคือความรู้ตัว โยคาพจรเจ้าละเสียได้เป็นตทังคปหานในการเมื่อน้อมจิตไปสู่พระนิพพาน มิได้ปรารถนาที่จะเวียนตายเวียนเกิดอีกสำแดงมาชนี้ตามในแห่งปฐมจิตที่บังเกิดขึ้นเป็นนาที่ที่บังเกิดขึ้นพิจารณาเอารูปยึดหน่วงเอารูปเป็นอารมณ์ ถ้าปฐมจิตนั้นเอาเวทนาเป็นอารมณ์ก็ดีเอาสัญญาเป็นอารมณ์ก็ดีเอาสังขารเป็นอารมณ์ก็ดีเอาวิญญาณเป็นอารมณ์ก็ดี เอาอายตนะเป็นต้นเป็นอารมณ์ก็ดีเอาสรามรณะเป็นอารมณ์ก็ดีสุดแท้แต่ปฐมจิตนั้นเอาสิ่งใดเป็นอารมณ์ แล้วทุติจิตและตาติจิตตลอดถึงตราบเท่าถึงจิตเป็นคำรบสิบเจ็ดก็เอาสิ่งนั้นเป็นอารมณ์เหมือนกันทั้งสิบเจ็ดขณะนั้น นักปราชญ์พึงรู้ว่าปัญญาซึ่งบังเกิดพร้อมด้วยจิตที่บังเกิดก่อนก่อนนั้นพิจารณาอารมณ์มีเวทนาเป็นต้นโดยขยะและวยะคือความเสื่อมความสิ้นความชิบหายไป พิจารณาเห็นว่าอารมณ์มีเวทนาเป็นต้นนั้นมีกิริยาอันสิ้นไปชิบหายไปเป็นปกติธรรมดาและปัญญาซึ่งบังเกิดพร้อมด้วยจิตที่บังเกิดเบื้องหลังๆนั้น พิจารณาอารมณ์มีเวทนาเป็นต้นโดยขยะและวยะคือความเสื่อมไปสิ้นไปชิบหายไปแล้วพิจารณาซึ่งกิริยาอันดับอันทำลายแห่งจิตก่อนๆนั้นด้วยเล่า เป็นสองอารมณ์ด้วยกันปัญญานั้นพิจารณาเห็นดับเห็นทำลายโดยอาการแห่งอนิจจังทุกขังอนัตตาละเสียซึ่งนิจจสัญญาสุขสัญญาอนัตตสัญญาอาอัตตสัญญา เป็นตทังคปหานด้วยอำนาจพระไตรลักษณ์ละเสียซึ่งความยินดีเป็นตทังคปหานโดยอำนาจที่เหนื่อยหน่าย ละเสียซึ่งราคะเป็นตทังคปหานมิได้รักใคร่ในอารมณ์มีเวทนาเป็นต้นนั้นด้วยอำนาจที่เห็นพระไตรลักษณ์แล้วและเหนื่อยหน่ายปราศจากความยินดีปรีดาละเสียซึ่งตัณหาอันเป็นเจ้าพนักงานให้เกิดกองทุกข์เป็นตทังคปหาน ด้วยอำนาจที่ทรงจิตน้อมไปสู่พระนิพพานละเสียซึ่งกิเลสธรรมทั้งปวงเป็นตทังคปหานด้วยจิตที่น้อมจิตไปสู่พระนิพพานโดยในที่สำแดงมาแล้วแต่หลัง ตกว่ากิริยาที่ละ นิจจสัญญาสุขสัญญาอัตตสัญญาเสียได้เป็นตทังคปหาน และความยินดีและราคะดำริศนาและตัณหาและกิเลสธรรมทั้งปวงเสียได้เป็นตทังคปหานนั่น ละได้ด้วยอำนาจพิจารณาเห็นโดยพระไตรลักษณ์จะเห็นพระไตรลักษณ์นั่นด้วย สามารถพิจารณากิริยาที่ดับที่ทำลายแห่งสังขารธรรมนั่นเป็นต้นเป็นเดิมเหตุนี้ ปัญญาที่เห็นอนิจจังละได้ซึ่ง นิจจสัญญาเป็นตทังคปหานได้นามบัญญัติชื่อว่าอนิจจานุปัสสนานั้นก็ดี ปัญญาที่เห็นทุกขังละ ได้ซึ่งสุขสัญญาเป็นตทังคปหานได้นามบัญญัติชื่อว่าทุกขานุปัสสนานั้นก็ดี ปัญญาที่เห็นอนัตตาละเสียได้ซึ่งอัตตสัญญาเป็นตทังคปหานได้นามบัญญัติชื่อว่าอนัตตานุปัสสนานั้นก็ดี ปัญญาที่กระทำให้เหนื่อยหน่ายจากสังขารธรรมละเสียได้ซึ่งความยินดีในสังขารธรรมเป็นตทังคปหานได้นามบัญญัติชื่อว่านิพพิทานุปัสสนานั้นก็ดี ปัญญาที่กระทำให้ปราศจากความกำหนัดรักใคร่ในสังขารธรรมละเสียได้ซึ่งราคะเป็นตทังคปหานได้นามบัญญัติชื่อว่าวิรากานุปัสสนานั้นก็ดี ปัญญาที่กระทำให้น้อมจิตไปสู่พระนิพพานสละละเสียซึ่งตัณหาเป็นตทังคปหานได้นามบัญญัติชื่อว่านิโรธานุปัสสนานั้นก็ดี ปัญญาที่ละเสียซึ่งกิเลสธรรมทั้งปวงเป็นตทังคปหานน้อมจิตไปสู่พระนิพพานได้นามบัญญัติชื่อว่าปฏินิสสกานุปัสสนานั้นก็ดี ปัญญาที่สำแดงมาสิ้นทั้งสองประการนี้นับเข้าใน ทางคานุปัสสนาญาณสิ้นด้วยกัน เพราะเหตุปัญญาทั้งเจ็ดนี้บังเกิดแต่กิริยาที่เห็นดับเห็นทำลายแห่งสังขารธรรมนั้นเป็นต้นเป็นเดิม แท้จริงวิปัสสนาญาณทั้งเจ็ดประการมีอนิจจานุปัสสนาเป็นต้นมีในดังวิสัชนามาชเน บางที่สมเด็จพระสันเพชรพุทธองค์ตรัสเทศนาโดยบัญญัตินามชื่อว่าปริจจา คะปฏินิสสกานุปัสสนา เพราะเหตุว่าสละละเสียซึ่งกิเลสธรรมทั้งปวงกับทั้งขันธาภิสังขาร เป็นตทังคปหานบางทีตรัสเทศนาวิปัสสนาญาณทั้งเจ็ดนี้โดยบัญญัตินามชื่อว่าปักขันธปฏินิสสกานุปัสสนา เพราะเหตุว่าวิปัสสนาญาณทั้ง ทางนี้เห็นโทษแห่งสังคตธรรมแล้วและน้อมจิตไปสู่พระนิพพานส่องจิตไปสู่พระนิพพาน นักปราชญ์พึงสันนิษฐานเป็นใจความว่าปัญญาที่ละเสียซึ่งที่เกิดเฉพาะพิจารณาเอาแต่ที่ดับนั้นแล ได้ชื่อว่าพังคาญาณสมดัง บาทพระคาถาว่า อธิบายในพระคาถาว่าปัญญาอันล่วงเสียซึ่งวัตถุอันตนพิจารณาในเดิมคือเดิมนั่นถ้าถ้าพิจารณารูปอยู่ก่อน ก็ละรูปนั่นเสียกลับมาพิจารณาซึ่งจิตจิตโมใดพิจารณาอ่ารูปแล้วและดับ โยคาพจรเจ้าก็ยังปัญญาพิจารณาจิตหมู่นั้นโดยกิริยาที่ดับที่ทำลายตกว่าเห็นดับเห็นทำลายแห่งรูปแล้ว กลับเห็นดับเห็นทำลายแห่งจิตนั้นเล่า พิจารณารูปนั้นเห็นว่าดับเร็วทำลายเร็วแล้วกลับพิจารณาจิต ก็เห็นว่าจิตนั้นดับเร็วทำลายเร็วยิ่งกว่ารูปนั้นอีกเล่า กิริยาที่เห็นดับเห็นทำลายนั้นเนื่องๆกันระหว่าง หาระหว่างบ่มิได้นี่แหละ เป็นวิสัยแห่งภังคยานภังคยานนั้นละเสียซึ่งที่เกิดตั้งอยู่ในกิริยาอันพิจารณาซึ่งที่ดับองอาจในที่จะพิจารณาอารมณ์เดิม แล้วแลละอารมณ์เดิมเสียกลับพิจารณาอารมณ์หลังเป็นอันรวดเร็ว ยิ่งนักบ่มิได้เนิ่นได้ช้า รู้อารมณ์ทั้งสองฝ่ายเห็นดับเห็นทำลายทั้งเบื้องปลายและเบื้องต้นกำหนดกฎหมายอารมณ์ทั้งสองฝ่าย คืออารมณ์ที่เห็นกับอารมณ์ที่มิได้เห็นนั่นเหมือนกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเห็นแท้ว่าสังขารธรรมในปัจจุบันที่เห็นอยู่นี้ดับทำลายชั้นใด สังขารธรรมในอดีตและอนาคตที่มิได้เห็นนั่นก็ดับทำลาย ดังนั้น วายะ ลักษณะ วิปัสสนากล่าวคือภังคยาเน่ เมื่อเห็นดับเห็นทำลายเนื่องเนื่องกันชนี้ก็ยังจิตให้ยินดีในพระนิพพานธรรม กระทำจิตให้ยินดีให้อ่อนให้น้อมให้โอนให้เงื่อมไปสู่พระนิพพาน อันเป็นปรมัตถธรรมล้ำเลิศประเสริฐยอดธรรมทั้งปวงภังคยานี้เมื่อกล้าหาญ ย่างขึ้นถึงภูมิ อาธิปัญญาวิปัสสนาแล้ว ก็เห็นสังขารธรรมนั้นปรากฏชัดโดยสูญเปล่าตลอดทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายทั้งฝ่ายอดีตและอนาคตและปัจจุบัน เหตุดังนั้นพระโยคาพจรผู้ปฏิบัติในห้องแห่งภังคยาน จึงฉลาดพึงฉลาดในอนุปัสสนาสามประการคืออนิจจานุปัสสนาทุกขานุปัสสนาอนัตตานุปัสสนา ใช่แต่เท่านั้นพึงให้ฉลาดในวิปัสสนาทั้งสี่คือนิพพิทานุปัสสนาวิรากานุปัสสนานิโรธานุปัสสนาปฏินิสสกานุปัสสนา แล้วให้ฉลาดในอุปฐานสามประการคือให้ฉลาดในที่จะพิจารณา สังขารให้ปรากฏ โดยขยะ คือสิ้นไปสิ้นไป โดยปกติธรรมดานั้นประการหนึ่ง โดยวยะคือสิบหายไปสิบหายไปปลายไปด้วยภัยอันตรายต่างๆนั้นประการหนึ่ง โดยศูนย์โดยเปล่าปราศจากแก่นสารนั้นประการหนึ่ง เมื่อฉลาดในปัญญาภาวนาพิธีดังนี้แล้ว สันดานแห่งโยคาพจรเจ้านั้นก็จะตั้งมั่นบ่มิได้หวาดหวั่นด้วยทิฏฐิต่างๆไม่สัตตทิฏฐิเป็นต้นเป็นประธาน เมื่อไม่หวาดหวั่นไหวด้วยอำนาจทิฏฐิไม่ตกไปในฝ่ายมิจฉาทิฏฐิแล้วกิริยาที่มนสิการว่าสังขารธรรมที่ยังมิได้ดับก็จะดับไปเป็นแท้ เสื่องยังมิได้ทำลายก็จะทำลายเป็นแท้มนสิการดังนี้ก็จะประพฤติเป็นไปในสันดานพระโยคาพจรโยคาพจรนั้นก็จะละเสียได้ซึ่ง อุปาทนิมิตและ ฐีตินิมิตและปวัตตินิมิต คือเหตุที่จะให้เห็นว่าสังขารธรรมบังเกิดสังขารธรรมตั้งอยู่สังขารธรรมประพฤติเป็นไปในสันดาน จะปราศจากสันดานแห่งโยคาพจรโยคาพจรนั้นจะคงเห็นแท้แต่กิริยาที่ดับที่ทำลายนั้นอย่างเดียว เปรียบเหมือนบุคคลอันเห็นภาชนะที่ร้าวฉานตลอดแล้วและพิจารณาเห็นแต่ที่จะแตกจะทำลายนั้นอย่างเดียว มิฉะนั้นเปรียบเหมือนบุคคลอันเห็นธุลีอันละเอียดตกเรี่ยรายกระจายอยู่กระจายอยู่ และพิจารณาเห็นแต่ที่จะสาบจะสูญ จะอันตรธานหายไปนั่นอย่างเดียว มิฉะนั้นเปรียบเหมือนบุคคลอันเห็นฝักแห่งงาแตกทำลายสิ้นแล้ว และพิจารณาเห็นว่าเมล็ดงานี้มีแต่จะสาบสูญจะอันตรธานนั้นอย่างเดียว มิฉะนั้นเปรียบเหมือน ดังบุคคลที่ยืนอยู่ขอบ สระ และบุคคลที่ยืนอยู่ขอบฝั่งน้ำนั้น การเมื่อเม็ดฝนใหญ่ๆตกลงมาเหนือหลังน้ำนั้นฟองน้ำก็บังเกิดขึ้นเป็นต่อมๆเป็นเม็ดๆใหญ่ออกไปใหญ่ออกไปบัดเดียวใจก็จะแตกจะทำลายอันตรธานสิ้นสูญไป มิได้ตั้งอยู่นาน คนที่ยืนอยู่ในริมขอบสระและ ที่ยืนอยู่ริมฝั่งน้ำนั้นเห็นอาการอันดับอันทำลายแห่งฟองน้ำและเมจใด ทางคายานนี้ก็พิจารณาเห็นอาการอันดับอันทำลายแห่งสังขารธรรมมิประไมดังนั้น เมื่อพังคยาน เมื่อพังคานุปัสสนาญาณถึงซึ่งแก่กล้าหาญมีกำลังแล้ว อานิสงส์แปดประการซึ่งเป็นบริวารแห่งพังคยานนั้น ก็จะบังเกิด แก่โยคาพจรเจ้าทีเดียว อานิสงส์แปดประการนั่นคือภวะทิฏฐิปหานัง คือ จะละเสียได้ซึ่งทิฏสัตตทิฏฐิประการหนึ่ง ชีวิตนิกันติปริจาโกคือจะสละละเสียได้ซึ่งความยินดีในชีวิตบ่ไม่ได้รักชีวิตประการหนึ่ง สดายุตตะปยุตตาคือจะมีเพียรบำเพ็ญพระกรรมฐานสิ้นการเป็นเน็ตไม่มีความขี้เกียจขี้คร้านหนึ่ง วิสุทธาชีวิตาคือจะประพฤติเลี้ยงชีวิตบริสุทธิ์ปราศจากโทษประการหนึ่ง อุสุกัปปหานัง คือจะสละละเสียซึ่งขวนขวายในกิริยา ที่จะแสวงหาเครื่องอุปโภคและบริโภคและบริขารต่างๆจะตั้งอยู่ในที่มักน้อยประการหนึ่ง วิกตะภยตาจะ คือมีความกลัวอันปราศจากบ่มิได้ตกสะดุ้งใจกลัวแก่ภัยอันตรายต่างๆนั้นประการหนึ่ง ขันติคือจะมีสันดานอันอดกลั้นประกอบด้วยอาทิวาทนะขันติเป็นอันดีประการหนึ่ง โสวัจจะปฏิลาโภคือ จะได้ซึ่งคุณคือสภาวะว่าง่ายสอนง่ายบ่มิได้กระด้างกระเดื่องประการหนึ่ง อารติรติสหนตา สหนตะคือจะอดกลั้นได้ซึ่งความกระสันและความยินดีบ่มิได้รู้อำนาจแห่งความกระสันและความยินดีนั้นประการหนึ่งรวม เป็นแปดประการด้วยกัน อานิสงส์แปดประการนี้จะบังเกิดเป็นบริวารแห่งพังคยานจะสำเร็จแก่โยคาพจรอันมีสันดานประกอบด้วยพังคยานอันกล้าหาญมีกำลังเหตุดังนั้น โบราณจารย์จึงกล่าวว่า บุคคลผู้เป็นนักปราชญ์บำเพ็ญเพียรในห้องพระวิปัสสนากรรมฐาน เมื่อพิจารณาเห็นคุณานิสงส์อันอุดมทั้งแปดประการมีในดังพระนามาชิเน เพึงมีอุตสาหะ พิจารณาสังขารธรรมจงเนืองๆอย่าได้ประมาท จำเริญพระวิปัสสนาปัญญาให้กล้าหาญให้ย่างขึ้นถึงภูมิพังคยานนั้นให้จงได้ เพิงมนสิการกำหนดในใจให้เห็นอาการที่ดับที่ทำลายไปแห่งรูปธรรมนามธรรมนั้นติดพันกันอยู่กับตนเป็นนิจนิรันดร พิจารณาให้เห็นดับเห็นทำลายนั้นเนืองๆในตนเปรียบ ประดุจบุคคลอันไฟไหม้ผ้าโพกอยู่ที่ศีรษะ และพิจารณาเห็นอาการที่ไม้ที่ร้อนนั้นเนืองๆในตนติดพันอยู่กับตนปัญญาอันพิจารณาเห็นดับเห็นทำลายดังนี้อาจจะเป็นปัจจัยให้เห็นพระนิพพาน อาจให้ถึงพระนิพพานสำเร็จมโนรสความปรารถนา สำแดงพังคา สำแดงพังคานุปัสสนาญาณโดยพิสดารยุติการแต่เท่านี้ แต่นี่จะสำแดงพยตูปฐานญาณสืบต่อไปตามวาระพระบาลีว่า เมื่อโยคาพจรทรงเสพซึ่งพังคาพังคานุปัสสนาญาณอันกล้าหาญมีกำลังด้วยประการชนีแล้ว ลำดับนั้นพยตูปฐานญาณก็จะบังเกิดในสันดานแห่งพระโยคาพจรโยคาพจรก็จะพิจารณาเห็นภัยแห่งสังขารธรรมอันเวียนตายเวียนเกิดท่องเที่ยวไปในภพทางปวง อันอากูลไปด้วยกำเนิดทั้งสี่คืออัณฑชะ สรัมพุทะ และสังเสทสะและอุปาติกะ คือสัตว์บางพวกเกิดในไข่สัตว์บางพวกเกิดในเท่าไข่หรือน้ำคำที่สกปรก สัตว์บางพวกเกิดในครรภ์ สัตว์บางพวกเกิดผุดขึ้นอย่างพวกสัตว์นรกเปรตและเทพเจ้า ที่เรียกว่าอุปาติกะ ประกอบด้วยคติทั้งห้าคือนิรยคติพวกเปรตเปรตคติพวกนิรยคติพวกสัตว์นรกเปรตคติพวกเปรตดิรัจฉานคติพวกสัตว์เดรัจฉานมนุษย์คติพวกมนุษย์เทวาคติพวกเทพ ต่างกันโดยประเภทแห่งวิญญาณทิฏฐิเจ็ดและสัตวาสเก้า โยคาพจรกุลบุตรผู้มีสันดานกอบด้วยพยตูปฐานญาณนี้ พิจารณาเห็นภัยเป็นอันมาก เปรียบประดุจบุรุษ พิรุกชาติปรารถนาจะให้มีชีวิตอยู่โดยสุขและพิจารณาเห็นภัยอันจะบังเกิดแต่ราชสีห์เสือโคร่งเสือเหลืองพิจารณาเห็น ภัยอันจะบังเกิดแต่โคร่ายและกระบือร่าย และช่างซับมัน และอสรพิษพิจารณาเห็นภัยอันจะบังเกิดแต่ขวนฟ้าผ่าปาชาและกันนรงค์ และหลุมทานไฟอันรุ่งเรืองเป็นอาทิ พระอัฏฐกถาจารย์เจ้าสำแดง อุปมา แห่งพยตูปฐานญาณนี้โดย โดยในนิเทศว่า เอกิสาจิระ อิทธิโยตโยพุตตา ดังได้ยินมาว่ามีหญิงผู้หนึ่งมีบุตรชายสามคนบุตรชายทั้งสามคนนั่นกระทำกรรมอันผิด ประพฤติซึ่งทุจริตในพระราชฐานพระมหากษัตริย์แจ้งเหตุนั่นแล้ว จึงบังคับนายเพชฌฆาตให้จับบุตรชายแห่งหญิงนั่นไปทั้งสามคนเพื่อจะให้ประหารชีวิตเสียทั้งสามคนนั่น หญิงผู้เป็นมารดาแลเห็นนายเพชฌฆาตนำเอาบุตรชายทั้งสามคนนั่นไปก็ร้องไห้วิ่งติดตามไปถึงที่ตะแลงแกงคือที่จะฆ่า นายเพชฌฆาตจึงตัดศีรษะลูกชายใหญ่ด้วยดาบอันคมกล้าให้ขาดตกลงแล้วก็ประรบเพื่อจะตัดศีรษะลูกชายคนกลางนั่นสืบต่อไป หญิงผู้นั้นแลเห็น เขาตัดศีรษะลูกชายใหญ่ขาดตกลงแล้วก็เหลียวหน้ามาดูลูกชายคนกลางเล่า นายเพชฌฆาตก็ฟันให้ศีรษะตกลงหญิงนั่น หญิงผู้นั้นก็สละ เสียซึ่งอะไรลูกชายน้อยมาดำริว่าลูกชายว่าลูกชายน้อยคนสุดท้องของเรานี้ ไหนเลยจะรอดเล่า เขาก็จะฆ่าเสียเหมือนกันหญิงผู้นั้นพิจารณาเห็นความตายแห่งลูกชายทั้งสามคนชั้นใดก็ดี พยายานนี้ ก็ให้พิจารณาเห็นความตายในกาลทั้งสามคืออดีตกาลอนาคตกาลปัจจุบันกาล นี้ก็ไปดังนั้นแหละ ถ้ามิดังนั้นเปรียบประดุจ สตรีผู้หนึ่งมีครรภ์ บุตรถึงสิบเจ็ดถึงสิบเอ็ดคนเกิดคนไหนก็ตายคนนั้นสุดแท้แต่คลอดออกมาแล้วก็ตาย แต่ตายไปถึงเก้าคนด้วยกัน แล้วไม่รอดแต่สักคน ลูกที่คลอดในวาระเป็นครบสิบนั่นเล่าพอคลอดพ้นครรภ์ สตรีนั่นเอามือทั้งสองประคองลูกอุ้มขึ้นไว้ก็ตายอยู่ในมือ ขั้นว่ามีครรภ์ขึ้นมาในวระเป็นครบสิบเอ็ดยังมิได้คลอดสตรีนั่นก็สละละเสียซึ่งอะไรในบุตรที่อยู่ในครรภ์ มาดำริว่าลูกที่อยู่ในครรภ์ของเรานี่ ไหนเลยจะรอดเล่าหน้าที่จะตายไปเหมือนกันสตรีผู้เป็นมารดาพิจารณาเห็นความตายแห่งลูกชายทั้งทั้งสิบเอ็ดคนเหมือนกันเป็นอันเดียวกัน และมีชั้นใด พยายาน นี้ก็พิจารณาเห็นความตายในกาลทั้งสามคืออดีตอนาคตปัจจุบันไม่อุปมาดังนั้น การเมื่อสตรีผู้เป็นมารดาพิจารณาเห็นความตายแห่งลูกทั้งเก้าคน ที่ตายแล้วนั้นมีอุปมา ดังพยายานอันพิจารณาเห็นความตายในอดีตชาติเบื้องหลัง การเมื่อสตรีผู้เป็นมารดาพิจารณาเห็นความตายแห่งลูกชายเป็นครบสิบซึ่งตายอยู่ในมือนั้น มีอุปมาดังพยานอันพิจารณาเห็นความตายในชาติที่เป็นปัจจุบันเดียวนี้ การเมื่อสตรีผู้เป็นมารดาพิจารณาเห็นความตายแห่งลูกชายเป็นคำรบสิบเอ็ดซึ่งอยู่ในครรภ์นั้นมีอุปมาดังพยานอันพิจารณาเห็นความตายในชาติอันเป็นอนาคตเบื้องหน้าเบื้องหน้า ในที่อันนี้มีคำพุทธาว่า พายตูปฐานญาณนี้ เมื่อบังเกิดมีในสันดานแห่งโยคาพจรนั้นยังโยคาพจรให้มีความสะดุ้งตกใจกลัวหรือหรือไม่สะดุ้งตกใจกลัวเป็นประการใด วิสัชนาว่าณพายติ พายตูปฐานญาณนี่นั้น จะกระทำให้โยคาพจรสะดุ้งตกใจกลัวหามิได้ แต่ปัญญาที่ตั้งอยู่ในภูมิพังคยานนั้นสิยังจะจัดกะขจัดความกลัวเสียได้แล้ว ก็จะป่วยกล่าวไปใหญ่ในอ่าป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงปัญญาที่แก่กล้า ย่างขึ้นถึงพยตูปฐานญาณแน่ดังหรือความสะดุ้งตกใจกลัวจะบังเกิดแก่โยคาพจรเล่า ขึ้นชื่อว่าปัญญาแก่กล้าแล้วนี้ไม่มีความกลัวเลยเป็นอันขาดทีเดียว